มาเจอกันนะครับในแฟนตาซี800นะครับแล้วก็เป็นช่วงของข่าวสารลิวว์พูประจำวันนะครับเราผิดชอบโดน8ฝากมากนะครับก็เช่นเคยนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปลักเดกเหมือนเดิมนะครับมีสติติอะไรที่น่าสนใจเรื่องราวที่น่าสนใจเราจะเอามาฝากกันเป็นประจําทุกวันนะครับตอนนี้นะครับในแดนกลางของลิววอรูนั้นค่อนข้างจะเป็นที่ถูกพูดถึงกันค่อนข้างเยอะ 2คนที่ตอนนี้ทีมจะขาดไม่ได้ไปเอานับเฉพาะขุนพลที่ทีมเหลืออยู่ในตอนนี้นะครับนั่นก็คือทางด้านฟาบินโจ่ต้องปักหลักลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอีกคนหนึ่งที่ตอนนี้ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันนั่นก็คือปอีอาโก้เอาคันตลาล่าตัวเลือกอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับที่เหลืออยู่ในตอนนี้ก็มักจะเป็นที่พูดถึงกันว่าใครดีนะครับที่จะถูกจับลงมาเล่นแล้วก็สร้างความสมดุลให้กับ กองกลางของเร์พู ine. นะครับเพราะว่ากองกลางของเรืพูนั้นมีส่วนทั้งเกมรุกนะครับและเกมรับที่จะทําให้ทีมนั้นค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างแรก็ตามนะครับมีอยู่คนหนึ่งนะครับที่ตัวเลขและสถิติมันออกมาแ้วค่อนข้าจงจะเหลือเชื่อนะครับแล้วก็เป็นหลายชื่อที่แฟบนบอลเรือพูอาจจะ ไม่อยากจะเชื่อว,ว่านั่นคือผู้เล่นที่ทําให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในแง่ของเปอร์เซ็นต์นะครับที่เขาลงเล่นพร้อมกับทางด้านตีอาก้คัมทล่าและฟาบิโจนะครับหลายคนเดาว,ว่าเป็นจอแดนเินเนอร์สันแต่สถิติของจอแดนเินเนอร์สันยังไม่ใช่ดีที่สุดครับจอแดนเินเนอร์สันลงเล่นร่วมกับ2คนนี้ไปแล้ว13เกมนะครับทีมชนะแค่เจนัดเท่านั้นขณะเดียวกัน เคยติสโจนนะครับเคยเล่น5นัดนะครับชนะได้4นัดก,ก็ถือว่ามีสถิติที่ดีนะครับฮาวิเอเลียดนะครับชนะ3นัดจากการลงเล่นทั้ง3เกมอันนี้ถือว่าดีแต่อยางไม่ที่สุดนะครับยังมีอเล็กซ์แชมเบรนนะครับลงเล่น1นะัดทีมชนะเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เจมส์มิลเลอร์ลงเล่น1นนะัดทีมก็ชนะเช่นเดียวกันแต่ถ้าหากนับทั้งจำนวนนะครับแล้วเปอร์เซ็นต์ที่ ลงเล่นคู่กับติกอาโก้แล้วก็ฝาบินโจแล้วทีมชนะมากที่สุดนั่นก็คือนาบี้เกตาใช่ละครับคือนาบี้เกตานะครับลงเล่นสีนะัดทีมชนะรวดทั้งสีนะ่นัดถามว่าทําไมเป็นนาบี้เกตานาบี้เกตาเอากันจริงๆนะครับถ้าเขาได้รับโอกาสลงสนามแล้วก็อยู่ในสภาพร่างกายที่ฟิตเขาคือหนึ่งในนักเตะที่เล่นนะครับ แต่เปลี่ยนไปด้วยพลังนะครับเขามีเทคนิคฟุตบอลมีทิสัยทัศน์ฟุตบอลที่ดีแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุดเหมือนกับสมัยที่เล่นกับไลฟ์ซิคก็ตามแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเขาได้ลงเล่นด้วยสภาพร่างกายและจิตใจที่เตมเปลี่ยนแล้วเนี่ยผลประโยชน์กับที่จะสอดก่อให้เกิดกับเลี้ยวู้น่ะค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ปัญหาของเขาอย่างที่ทราบ,บกันคือเรื่องของอาการบาดเจ็บมันก็เลยทําให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ต่อเนื่อง อะไรที่มันกําลังจะดีดมันก็ติดๆขัดๆกันไปแบบนี้นะครับนั่นก็คือเหตุผลหนึ่งหรือเปล่านะครับที่ทําให้ทางด้านเจเก,กนครอฟต์เองค่อนข้างจะชอบมาดีเกนตาและอยากจะเก็บมาดีเกมตาไว้เพราะเองเขาค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของผลงานนะครับและสีเท้าเพราะว่าเขาเองค่อนข้างจะคุกกับการซ้อมของผูเลนค่อนข้างเยอะอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ก็ะนาบดีเกนตาก็เข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีวี่แววนะครับว่า อาจจะมีการต่อสัญญากันหรือไม่จากการปล่อยตัวออกไปหลังจากจบฤดูกาลนี้หรือเปล่าเพราะว่านาบิเกตายังไม่ได้ลงเล่นเลยในฤดูกาลนี้นะครับแต่ตัวเลขสถิติมันฟ้องออกมาแล้วมันก็มาพนวกครับคำถามที่เกิดขึ้นว่าทำไมเจคอบชอบนะชอบ,นชอบนในเรื่องของนาบิเกตานะครับนี่ก็คงจะเป็นหนึ่งในคำตอบที่พอจะเอามายืนยันกันได้ว่าเพราะอะไรเขายังมีประโยชน์ในสายตาของฟิกบอสของเรา นี่ก็คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันแต่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้งช่องทางาแฟนเพจ Facebook, YouTube, Channel นะครับเรื่องของแ a n ตาซี800ก็ฝากกันด like, กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล้วกันแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อีกทีนะครับว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจกกับลิเวอร์พูลครับ